เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ สิบเก้า ครั้งที่ สิบแปด วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนท่องนรกน้อยแดนแขวนหัวทิ่ม ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตัดเป็นกรมีความว่า ทั่วปฐพีเกลื่อนตลบซากศพเลือด ไหลนองกบ จับเกาะหญ้ามากมาย ศีลธรรมในครอบครัวถูกทำลาย เวรกรรมร้ายตกทอดสู่ลูกหลาน กระแสลมหนาวโชยมารู้สึกหนาวเป็นระลอกระลอก พวกผู้ดีมีเงินในบ้านพร้อมด้วยเครื่องทำความอบอุ่น บนกายก็ดัดแต่งด้วยเสื้อหนังขนสัตว์ รับประทานอาหารร้อนๆในหม้อ กลับมาดูในบ้านของคนจน ทั้งครอบครัวสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวที่แนบบาง หนาวจนกรามกระทบเสียงดังกึกๆแสนที่จะอนาจใจ ชาติก่อนไม่เคยสร้างบุญไว้ ชาตินี้เลยต้องเดียวดายเมื่อถึงหน้าหนาวก็ขาดความอบอุ่น จึงหวังให้ชาวโลกผู้มีอาจจะกินมีความเป็นอยู่สบาย จงมีเมตตาเหมือนส่งทานให้ในยามหิมะตก ช่วยเหลือผู้ยากจน สร้างบุญกุศลไว้ให้มาก ชาติหน้าจะได้รับสนองตอบด้วยโชคลาภต่างๆนานามิเช่นนั้นเมื่อโชควาสนาหมดลง ชาติหน้าจะหมุนเวียนมาเกิดในครอบครัวยากจน ผู้มีสติปัญญาปราดเปรื่องและเห็นการไกลไม่ควรที่จะไม่เตรียมการเอาไว้แต่เนิ่นๆ วันนี้เตรียมท่องนรกจะยังเซินรีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เริ่มออกเดินทางเถิด ถึงแล้วละเจ้าหยางเซินลงไปเร็ว อือหือ ข้างหน้าแว่วเสียงถวิลให้ราวกับเพชฌฆาตกำลังมัดหมู เตรียมจะนำส่งไปลงฆ่าในชนบทอย่างนั้นแหละ อย่าพูดมากไปเลย พัสดีและนายทหารได้มาแล้วรีบเข้าไปทำความเคารพเถิด ขอแสดงความเคารพต่อท่านพัสดีกับนายทหาร ข้าพเจ้ากับท่านอาจารย์มีพระราชโองการให้มาท่องนรก แต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรกเพื่อเตือนชาวโลกขอได้โปรดชี้แจงให้ละเอียดด้วย มิกล้าได้ยินและเลื่อมใสชื่อเสียงของสำนักเสเฮงตึงมานานนักหนาแล้ว สำนักของท่านประทับทรงบรรยายธรรมพิมพ์แจกหนังสือธรรมคัมภีร์โปรดเวไนยสัตว์ ช่วยกอบกู้ชาวโลกน้ำใจอันประเสริฐที่กล่อมเกลาอบรมผู้คนนั้นสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามแดน ได้ช่วยปอบกล่อมจนพวกที่ประพฤติเหลวไหล ผู้ลุ่มหลงกับตัวเป็นคนดีก็ไม่น้อย ความชอบที่ช่วยเสริมกฎหมายแห่งแดนมนุษย์ที่ปกคลุมไม่ทั่วถึงนั้น ได้ผลเป็นอย่างมาก วันนี้มีบุญวาสนาพบท่าน เชิญท่านอาจารย์และหยางเซินตามข้าพเจ้าไปเยี่ยมชมภายในคุกเถิด ขอบคุณครับ ที่แท้ที่นี่ก็คือ นรกแขวนหัวทิ่ม คือแขวนหัวลงดินตีนชี้ฟ้า บนประตูเขียนบอกไว้แล้ว ใช่แล้วเราจะเยี่ยมชมนรกแขวนหัวทิ่ม รีบตามพัสดีกับนายทหารเข้าไปในคุกเร็ว เสียงคร่ำครวญเป็นทอดๆราวกับว่าบิดามารดาตายฉะนั้น ในนั้นมีสนามกว้างบนพื้นสนามต้นหญ้าสีแดงงอกเต็มไปหมด นี่แหละคือนรกแขวนหัวทิ่มอยู่ในความปกครองของขุมที่สาม เบื้องหน้าปรากฏภาพเป็นสนามลงโทษที่มองเห็นอย่างชัดแจ้ง ในสนามกว้างติดตั้งเสาเหล็กเป็นแถวๆด้านบนร้อยเอาเส้นเหล็กกล้าเต็มไปหมด วิญญาณโทษแต่ละตนถูกแขวนเอาหัวทิ่มลงพื้นดิน เส้นเหล็กกล้าร้อยเจาะอุ้งตีนทั้งสองข้างหัวคนทิ่มลง บริเวณตีนเลือดสดๆไหลพรากบางก็ร้องด้วยความเจ็บปวด บางก็ดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ บางก็มีเลือดไหลออกทางหูตาปากจมูก หยุดนิ่งไม่ไหวติง วิญญาณโทษแขวนอยู่บนราวสูงคล้ายกับตากเส้นหมี่อย่างนั้น ขอเรียนถามท่านพัสดี ไฉนจึงมีวิญญาณโทษจำนวนมากถูกลงโทษเช่นนี้ มนุษย์ชาวโลกทำเอาอันดับศักดิ์ศรีต่ำสูงของสังคมกลับตาลปัตร ศีลธรรมเสื่อมสลาย ดูหมิ่นก้าวร้าวครูบาอาจารย์ไม่รู้จักสัมมาคารวะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ดังนั้นวิญญาณโทษที่ถูกจำขังในคุกนี้จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวิญญาณโทษที่ถูกลงโทษเลือดสดๆไหลลงหยดอยู่บนพื้นดิน ก็เลยงอกต้นหญ้าสีแดงเพราะเหตุว่าเลือดนั้นสีแดงสด เมื่อนอนแช่พื้นดินเป็นเวลานานๆก็เลยงอกต้นหญ้าสีแดงขึ้นโดยธรรมชาติเหมือนดังที่โลกมนุษย์เพาะปลูกเห็ดฟางในทุกวันนี้ เลือดของวิญญาณโทษไม่สะอาดพอ เมื่อบ่มแล้ว ก็เกิดงอกของชนิดนี้ขึ้น กลิ่นคาวเลือดตลบกบจมูกไปหมดยากที่จะทนทานได้คิดจะอาเจียนเสียเหลือเกิน ทำจิตให้สงบ เพื่อไม่ให้กระทบต่อหน้าที่การแต่งหนังสือ ข้าพเจ้าจะเรียกวิญญาณโทษบางตนลงมาให้มันเล่าความเป็นมาในการทำผิดว่ามีสภาพอย่างไรท่านฟัง ขอขอบคุณท่านพัสดีมาก นายทหารเอาวิญญาณโทษที่แขวนอยู่ข้างหน้าปลดลงมาตนหนึ่ง เพื่อสะดวกในการบอกเล่าโดยตนเองถึงเหตุการณ์ที่ได้ทำผิดต่อหน้าหยางเซิน ขอรับคำบัญชาปลดลงมาแล้ว ขอถามบุรุษผู้นี้ไฉนจึงมาถูกแขวนตากลมเย็นณที่นี้ โอ้โหโหฉันเจ็บปวดทรมานมาก เท้าพังสองข้างยืนไม่ค่อยติดเจ็บเหลือหลายถูกแขวนหัวทิ่มจนท้องไส้ทั้งหมดจะอาเจียนออกหมด ฉันอยู่ในเมืองไทยน้ำตอนมีชีวิตอยู่เพราะเหตุว่าอาฉันไม่มีลูก ฉันเลยถูกอารับเอาไปเลี้ยงตั้งแต่วัยเยาว์ เรียกอาเป็นพ่อได้รับการชุบเลี้ยงจากท่านได้รับการศึกษาถึงชั้นมัธยม ท่านเปิดร้านสรรพสินค้าอยู่ในบ้านท่านเอง มีเด็กผู้ชายเพียงฉันคนเดียวอาจึงรักใคร่ฉันมาก ฉันมีอำนาจเต็มบริหารกิจการของบริษัททั้งหมด ต่อมาเมื่อฉันมีอายุได้สามสิบเจ็ดปี มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกฉันว่าตัวฉันไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของอา ในใจจึงเกิดความคิดไม่สุจริตขึ้นมาทันที ว่าถ้าได้กลับไปอยู่ข้างๆตัวของบิดาบังเกิดเกล้าแล้วน่าจะดีมาก จากนั้นก็แอบขนย้ายเงินทองไปยังบ้านบิดาบังเกิดเกล้า บิดาผู้บังเกิดเกล้าก็ไม่ได้ห้ามปรามได้อย่างไร ยังยุให้ขายเล่หลังสินค้ามีค่าส่วนใหญ่ในบริษัทอีกด้วย ได้เซ็นเช็คไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็หลบหนีจากบ้านของอากลับไปอยู่กับบิดาบังเกิดเกล้าเสพสุขอย่างผู้ดีมีเงิน เมื่ออาได้รู้เห็นเหตุการณ์นี้แล้วขบเคี้ยวเกี่ยวฟันเจ็บช้ำน้ำใจ ด่าสะบั้นหันแหลก เมื่อเช็คก็กำหนดเวลาสั่งจ่ายจึงไม่สามารถจ่ายให้เขาไปแม้แต่ฉบับเดียว เจ้าหนี้มาทวงถามตามหนี้ถึงบ้านกันชุลมุนกันมาหมดเพราะเช็คที่จ่ายไปอยู่ในนามของอา อาถูกเร่งรัดไม่มีทางออกถึงกับฆ่าตัวตายโดยความแค้น วิญญาณลงไปในแดนนรกไปฟ้องร้องต่อท่านยมพบาล กล่าวหาโทษฉันกับบิดา ท่านยมพบาลรับเรื่องไว้พิจารณาหลังจากตายไปแล้วหนึ่งปี ฉันและบิดาเกิดเจ็บป่วยไข้ขึ้นพร้อมกัน ทรัพย์สมบัติใช้จ่ายหมดเกลี้ยง อาการป่วยหนักจนถึงแก่ความตายวิญญาณตกถึงยมโลกฉันจึงรู้ว่าโดนหักอายุไข ยมบาลคนที่สามพิโรธยิ่งนักตัดสินให้ฉันตกอยู่ในนรกแขวนหัวทิ่ม ได้ยินว่าบิดาเกิดการถูกตัดสินให้เข้าไปรับโทษที่คุกอื่น ไอสัตว์ทรยศ อาชุบเลี้ยงจนเติบใหญ่ ไม่รู้จักทดแทนบุญคุณ กลับมาเปลี่ยนในใจกลางทางกับตลปัด อันดับศักดิ์ศรีแห่งทำนองของธรรมของโลกมนุษย์ ดังนั้นจึงตัดสินให้มารับโทษที่นี้ไม่จะพูดอะไรอีก ให้นายทหารคุมตัวกลับไปทำโทษ ปลดวิญญาณโทษสองตนด้านซ้ายนั้นลงเสีย ให้สารภาพต่อท่านหยางเซินไปเขียนลงที่เมืองนรก ขอรับคำบัญชาเอาตัววิญญาณโทษมาแล้ว รีบบรรยายความชั่วที่ได้ก่อไว้ต่อท่านหยางเซินแห่งสำนักเฮเซียงตึงเมืองมนุษย์เสีย ขณะนี้ตัวข้าพเจ้าแสนที่จะเจ็บปวดทรมาน ถูกทำโทษโดยการแขวนเอาหัวทิ่มทุกวัน มีปากก็พูดไม่ออกในตาทั้งสองข้างจวนจะถลนออกนอกเบ้าแล้ว ข้าพเจ้าเกิดที่เมืองไถตงมีครอบครัวแล้ว ต่อมาได้รู้จักสนิทสนมกับหญิงสาวนางหนึ่งและเกิดมีการสมสู่ได้เสียกันเกิดขึ้นจากความลับกลายมาเป็นความเปิดเผย เนื่องจากผู้หญิงสาวผู้นั้นบิดาเสียชีวิตไปแล้วมีเพียงมารดาที่มีอายุสิบปีเศษๆอยู่เท่านั้น รูปร่างหน้าตาก็หมดจดพอไปวัดไปวาได้ ข้าพเจ้าคอยหาโอกาสไปบ้านของเธอ ใช้วาจาอันอ่อนหวานกล่อมเกลี้ยวเมื่อโดนข้าพเจ้าโน้มน้าวเล้าโลมต่างๆนานา ก็เลยเสียความเป็นแม่ม่ายที่สงวนตัวสงวนใจตกเป็นของข้าพเจ้า ไหนๆมันก็เป็นไปแล้วก็เลยให้มันเลยไป จึงค่อยๆกลายเป็นเรื่องเปิดเผยขึ้น ได้เสพสุขสารพัดทุกอย่างเพราะการหลงไหลในทางข่าวโลกีจนถอนตัวไม่ขึ้น หลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุทางรถขึ้นจักรยานยนต์ที่ข้าพเจ้าขี่อยู่นั้นถูกชนจนแหลกละเอียด ตัวข้าพเจ้าสลบหมดสติไประหว่างสลบสลายนั้นถูกทหารหัวควายหน้าม้าเอาโซ่เหล็ก นำตัวคุมส่งยมโลกผ่านกระจกกาวิเศษ ปรากฏร่างเดิมลักษณะอุบาทน่าเกลียดน่าอายเป็นยิ่งนัก ท่านยมพบาลพิโรธมากตัดสินให้ตกเข้านรกแขวนหัวทิ่มสามสิบปี ขณะรับโทษมาเพียงสองปีเศษมันขนาดยังอีกยาวไกลมากไม่รู้ว่าวันไหนจึงจะพ้นทุกข์ ไอ้สัตว์คนกลายเป็นไก่เป็นหมาไม่รู้จักพ่อแม่ เรื่องบาปกามเป็นเรื่องสุดยอดแห่งความชั่วร้ายทั้งหมด การไปมั่วหญิงสาวโทษนั้นก็ไม่เบาอยู่แล้วยังบังอาจล่วงล้ำคืบเข้าไปอีก ทำลายแม่หม้ายที่รักษารักษาตัวอย่างถูกต้องตามทำนองของธรรม ทำไมแม่ลูกร่วมกันมั่วกามโทษนี้สมควรให้ตายเป็นพันครั้ง เมื่อครบการลงโทษแล้วจะต้องตกเข้าไปนรกโลกันมีวันผุดวันเกิดตลอดไป ไม่รักษาวัฒนธรรมอันดีงามมนุษย์ห้าประการทำลายศีลธรรมของชาวโลก ทำให้รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ใช้คำหยาบคายต่อผู้ใหญ่ หรืออกตัญญูต่อบิดามารดาหรือทำให้แม่ลูกมัวในกามเดียวกันนรกแขวนหัวทิ่ม เพียงเป็นที่ลงทัณฑ์แห่งน้อยๆเท่านั้น นรกอาปีหรือนรกโลกันจึงจะเป็นที่ฝังตัวที่แท้จริง ชาวโลกควรจะรู้สึกสำนึกตัวได้เร็วเพื่อที่จะไม่ต้องมาตกลงในนรกนี้ วันนี้หมดเวลาแล้วเราศิษย์อาจารย์จะกราบลา ขอขอบคุณที่ท่านพัสดีและนายทหารให้การแนะนำมาก เราจะกลับสำนักกันแล้วขอลาท่านทั้งสองละ มิกล้าสิ่งใดไม่รอบคอบขอท่านอาจารย์และท่านหยางเซินโปรดอภัยด้วย ไม่ต้องเกรงใจหยางเซินรีบเตรียมตัวไปกันเถอะ กับผมนั่งลงเรียบร้อยแล้วเชิญท่านอาจารย์กลับเถิดครับ สำนักเสียแห่งตึงถึงแล้วล่ะ หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าร่างดังเดิม